ครับ
และไปซื้อวัวเลือดร้อยของ พี ซี แรนมาตัวหนึ่ง
อืมครับ
วัวที่เขาผสมไม่ติดวัวมีปัญหา
ครับ โอ้อันนี้ลุงต้องมีเทคนิคแน่นอนเลยครับผมครับเอ่อช่วยบอกเทคนิคหน่อยครับผม
ครับ ผมก็เอา ครับผมมาจับสัตว์ ลองผสมดู ผสมครั้งแรกไม่ติด ผมเอารอบต่อไปก็ผสมผมก็ล้างมดลูก
อืมครับ
ผสมเสร็จ ผสมเช้าตอนเย็นผมก็ล้างมดลูก
โอ้
ล้าง มันก็ติดนี่
อืมอันนี้เขาว่าแบบไหนครับ
ชุดเหนี่ยวนำ
ชุดเหนี่ยวนำ
ชุด ครับหมอชาติชายก็มีชุดเหนี่ยว้นำ
โอ
พีซิง
ครับชุดเหนี่ยวนำพีซิงค์ให้เกษตรกรอ่าเอามาติดที่
พัด ขาโคนหางอ่ะพันโคนหางแล้วก็จิ
โคนหาง ครับบั้นท้ายวัว
ครับ
ช่วงโคนหาง อืมเราติดเลยเราปล่อยระยะเวลานานไหมครับ สวัสดีครับพบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีในการเกษตรวันนี้ผมได้มาเยี่ยมชมฟาร์ม ในจังหวัดสุรินทร์อีกที่นึงครับผมเป็นอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์เป็นฟาร์มอีกที่เป็นวัวสายพันธุ์ดี ที่มีเลือดร้อยแล้วก็เราได้มาเยี่ยมเยียนในฟาร์มเดี๋ยวเราไปทำความรู้จัก ลุงในฟาร์มกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่ออนันตชัยมีพร้อมครับ
ครับผมอ่า
อยู่บ้านเลขที่ห้าหมู่หนึ่งตำบลขวาวศรีนรินทร์ครับอำเภอขวาวครับ
ครับผมอ่าลุงเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับผม
เลี้ยงมาตั้งแต่ปีสี่เก้าครับ
โอ้ก็เรียกว่าหลายปีเลยทีเดียว
ครับครับ
ครับผมครับอ่าเริ่มแรกลุงมีวัวกี่ตัวครับ
มีสามตัวครับ มี สามตัววัวลูกผสมบราหมันและไปซื้อวัวเลือดร้อยของพีซีแรนมาตัวหนึ่ง
ครับ อืมครับ
วัวที่เขาผสมไม่ติดวัวมีปัญหา
ครับ โอ้อันนี้ลุงต้องมีเทคนิคแน่นอนเลยครับผมครับเอ่อช่วยบอกเทคนิคหน่อยครับผม
ครับ ผมก็เอา ครับผมมาจับสัตว์ ลองผสมดู ผสมครั้งแรกไม่ติด ผมเอารอบต่อไปก็ผสมผมก็ล้างมดลูก
อืมครับ
ผสมเสร็จ ผสมเช้าตอนเย็นผมก็ล้างมดลูก
โอ้
ล้าง มันก็ติดนี่
อืมอันนี้ก็คือเทคนิคลุงนะครับ
เทคครับครับ
ครับก็คือว่าลุงอ่าเหตุการณ์จริงนะครับที่ลุงอ่าทำมากับมือนะครับผมอ่าเราผสมก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเรามาล้างอีกทีนึง
ครับ
แล้วก็ผสมอีก
ครับ
อืมในระยะเวลากี่ชั่วโมง
ประมาณประมาณสิบสองชั่วโมงครับ
โอ้ประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับผมครับเกษตรกรท่านใดอ่าประสบพบวัวตัวเองในฟาร์มที่ผสมติดยากหรือผสมหลายครั้ง
ครับ ครับ
สามสี่ ครั้งแล้วไม่ติดก็ลองเอาวิธีลุงไป นำไปใช้ดูครับผม
ครับ
ครับอ่าลุง
แบบถ้าหมอบางคนเขาล้างมดลูกเขาจะทิ้งช่วงเขาไม่ไม่ผสมนะ
อืมครับ
คุณแต่เป็นสัตว์ช่วงนี้เขาล้างเสร็จรอบหน้าถึงผสมแต่ผมคนใจร้อน
อืม ครับ
ล้างเสร็จก็ผสมเลยหรือผสมเลยก็ล้างต่ออีกเลยอย่างเงี้ย
อืมครับครับ
ไม่ทิ้งช่วง
อืมนี่ครับอันนี้คือเป็นเทคนิคในฟาร์มลุงนะครับผมอ่าทุกวันนี้ลุงมีวัวกี่ตัวครับผม
ครับ สิบเจ็ดสิบแปดตัวครับ
โอ้สิบเจ็ดสิบแปดตัวนะครับผมครับอ่าลุงแนะนำหน่อยครับตัวไหนที่ลุงผสมติดครับผม
นี่มีพวกนี้แหละครับ
นี่ครับผมตัวนี้นะครับผม
บัววัวเลือดร้อย
โอ้ตัวนี้เลือดร้อยนะครับครับนี่ครับ
ครับ นี่ลูกลาวฟอร์ด
อืม
นี่ลูกวินเซเตอร์แมกนัม
ครับ
อันนี้ลูกหนึ่งเก้าทับห้า
ครับผม
อันนี้ก็ลูกวุฒสัน
โอ
ครั้บ
นี่ครับมีแต่สายพันธุ์ดีๆเลยนะครับผม
นี่เชื้อนอกครับ
นี่ครับ มีแต่สายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมาเกษตรกร
ครับ
นำเทคนิคลุงไปไปใช้ในฟาร์มตัวเองได้นะครับผม
ครับ
เราเวลาเราผสมวัวเนาะเราล้างมดลูกอีก
ครับ
ครับ
ลองล้างเลย
ลองล้างแล้วก็ผสมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผมเผื่อเผื่อวัว จะหันมาติดก็ได้นะครับผมก็ลุงทำสำเร็จมาแล้วในฟาร์ม
ครับครับ ครับ
อืมครับผม แล้วลุงเลี้ยงคนเดียวเหรอครับตัว
ลูกลูกชายด้วยครับ
โอ้ลูกชายด้วย
ครับ
อืม
ลูกชายเขาก็เรียนจบสัตวบาลมา
อืมโอ้ครับ
เขา ช่วยดูแลให้ด้วย
อืมครับครับรอบๆฟาร์มแบบนี้ครับเราปลูกสายพันธุ์อะไรครับผม
หญ้าขนครับ
โอ้หญ้าขน
หญ้าขนตัดตามร่องน้ำตามใกล้ตามใกล้ถนนได้เลย
โอ
ตัดมามาไถก็คลาดให้มันเรียบ
้
โรย โรยโรยมันขึ้นเอง
อืมครับครับ
เพราะมันขึ้นตามข้อ
โอ
พวกหญ้าขน้ไม่มีเม็ด
ครับครับอืมอันนี้ก็คือวิธีอ่าในฟาร์มลุงนะครับที่ปลูกอ่าเขาเรียกหญ้าหญ้า
ครับ หญ้าขนหญ้าขนครับ
หญ้าขนครับผมครับ มันมัน อ่า หมายถึงหญ้านี่มันมันดีหมดใช่ไหมครับขอให้แต่เป็นสายพันธุ์อะไรก็ช่าง
ครับ ครับ
อืม
มันมันโปรตีนก็ เท่าเทียมกันแหละมันไม่เกินกันเท่าไรหรอก อันนี้มันจัดการง่ายหญ้าหญ้าขน
ครับ
มันไม่ต้องบดต้องอะไรตัดให้กินเลย พวก
อืม
หญ้าพวกเพนโกล่าพวกอะไรต้องมาบดมาอะไรให้กินอันนี้ตัดใส่เลยทั้งยาวเลยมันกินได้เลย
อืมครับครับ อ่าแล้วผมวกมาวกมาอีกทีนะครับผมอ่าอย่างอย่างวัวที่ ลุงผสมนี่ลุงทำมากี่ตัวแล้วผมทุกวันนี้ ที่ได้ลูกครับผมกี่ตัวทุกวันนี้
ก็มาทำได้ทุกปีอ่ะ
ได้ทุกปีเลย
ครับ
อืมโดยใช้วิธีการนี้
ครับ
อืมครับนี่ครับ ก็เรียกว่า
บางตัวถ้า ถ้ามันไม่ขึ้นธรรมชาติแล้วก็ พุทธคลอดมาประมาณสามเดือนไม่ขึ้นผมก็ฉีดฮอร์โมนเร่งวางโปรแกรมผสมเทียม
อื ม ครับ
ให้มัน
อืม
ใช้ฮอร์โมนช่วย
ครับใช้ฮอร์โมนฮอร์โมนช่วย
ครับ
ครับผม
แต่ส่วนมากวัวผมจะไม่ให้ขึ้นตามธรรมชาติมันช้า
อืมครับ
เพราะวัวผมให้กินอาหารถ้าไว้ให้มันขึ้นเองประมาณ หกเจ็ดเดือนมันก็เปลืองอาหาร
ครับ
ผมมีแต่ประมาณสามเดือนเพราะว่า ซื้อยามาฉีดบำรุงก็อัดโปรแกรมใหม่
อืมครับ
ฮอร์โมนเขา
ครับ อืมอันนี้คือวิธีการเลี้ยงลุงนะครับผมครับ
ครับ
และทุกวันนี้เอ่อ ลุงเลือดร้อยอ่ะลุงมีกี่ตัวครับ
เดี๋ยว สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า
ก็เรียกว่าลุงกำลัง
สิบตัวเป็นร้อยสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวนะครับเลือดร้อยลุงมีสิบเอ็ดตัวนะครับนี่ครับลุงผสมเองนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ผสมติดเองนะครับ
ครับ
ครับอ่าเกษตรกรท่านใดสนใจอ่า ว่าลุงผสมติดได้ไงมีวิธีการแบบไหนก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับลุงแกมีวิธีครับแกมีวิธีเพราะว่าอ่าไปซื้อวัวต่อจากคนอื่นมาที่คนอื่นผสมไม่ติดครับเอามาลุงผสมกลับกลายเป็นผสมติดนะครับผมครับอ่าอยากรู้อ่าวิธีให้เจาะลึกไปก็ลองโทรมาสอบถามลุงได้นะครับผมลุงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรลุงเอาไว้ใต้คลิปอีกทีนึงครับแล้วมาถามเรื่องอ่า วิธีการลุงบริหารจัดการยังไงในฟาร์มอาหารการกินแบบไหนครับผมลุงให้เป็นเวลาหรือให้ให้แบบทุกเวลาเลย
ให้เป็นมันไม่ไม่แน่นอนเรื่องอาหารบางทีถ้ามีก็ให้ถ้าไม่มีก็ให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว
โอ
มัน้ไม่ได้
ครับ
กินทุกวันหรอก
อืมครับครับ
แต่ส่วนมากจะให้จะจะพวกที่ เลี้ยงลูก
โอ้ครับครับ
มันจะ
ก
พวกเสริม็ให้มัน
ก็อาหารเสริมปกติก็จะจะไปที่แม่ลูกอ่อนมากกว่าอืมนี่คือวิธีการเลี้ยงครับผม
ครับ พวกเลี้ยงลูกครับ
ครับ
ถ้าพวกที่ผสมติดแล้วผมก็ปล่อยธรรมชาติไม่ให้กินห้ญ้าธรรมดา
โอ ครับครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับผมที่ได้ความรู้กับลุงนี่ไม่ใช่ว่าอ่า
ครับ
อ่า <laughs> ผมก็ถืออ่าวันนี้โชคดีครับผมก็ถือว่าได้มาเห็นได้มาเห็นลุงอยู่ในฟาร์มปกติอ่าจะไม่เห็นลุงนะครับผม <laughs> ก็ได้ผ่านมาเห็นลุงก็เลยอ่ามาขอลุงอ่า มาถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์กับวัวก็จะได้นำความรู้ให้เกษตรกรไปนำไปปรับใช้ครับผมก็ ถือว่าดีมากครับผม วิธีการ ทำทำวัวที่ไม่เคย เรียกว่าไม่เคยท้องเรียกว่าผสมและติดยากไม่ติดฟาร์มอื่นไม่ติดนี่ลุงสามารถผสมไม่ติดนี่ครับผมเป็นเทคนิค แล้วก็วิธีการในฟาร์มลุงนะครับผมนำมาไปดัดแปลงใช้ได้นะครับผม วัวท้องทุกวันนี้อย่างตัวนี้ครับลุงท้องไหมครับตัวนี้
นี่ตัวตัวนี้ยังไม่ไม่ไม่ยังไม่ท้องนี่ไม่มันไม่ขึ้นด้วย
โอ้
เลยว่าจะ วางฮอร์โมนวันสองวันเนี่ยจะทำโปรแกรมพีซิง
อืมครับครับเอ่อเรียก
ทำฮอร์โมน
ทำโปรแกรมแบบไหนครับลุง
พีซิงไงที่พันหาง มีโปรแกรม พันหางกี่ฉีดยาแล้วกี่วันถอดออกจากหางแล้วก็ผสมมันตามโปรแกรมเขามีสูตรเขา
โอ้อันนี้ก็คืออ่าเกษตรกรทั่วไปก็สามารถทำได้เลยใช่ไหมครับ
ทำได้เหมือนกันครับซื้อ
อืม
ซื้อไอ้แผ่นพีซิงมามีตัวยาฮอร์โมนมีเขามีชุดของเขาเลย
ครับ
ชุด ประมาณห้าร้อยบาท
อืม ครับ อืมเริ่มแรกเราก็ไปซื้อบอกเขาว่าแบบไหนครับ
ชุดเหนี่ยวนำ
ชุดเหนี่ยวนำ
ชุด ครับหมอชาติชายก็มีชุดเหนี่ยว้นำ
โอ
พีซิง
ครับชุดเหนี่ยวนำพีซิงให้เกษตรกรอ่าเอามาติดที่
พันอ่า ขาโคนหางอ่ะพันโคนหางแล้วก็จิ
โคนหาง ครับบั้นท้ายวัว
ครับ
ช่วงโคนหางอืมเราติดเลยเราปล่อยระยะเวลานานไหมครับ
หกวัน
หกวัน
ครับ
แล้วเราก็
ถอดออกแล้วก็ฉีดยาฮอร์โมน
ครับ
เอก็
ต่อ
ประมาณสิบ ทั้งหมดประมาณสิบสองวันต้องผสม
ครับ
ครับตั้งเริ่มแรก
อืมนี่ครับผม
มีกำหนดเวลาเขา
ครับก็ก็มีกำหนดเวลามา มีมีมามีใบมาเรียบร้อย
มีเรียบร้อยครับก็มี
ครับก็มีกำหนดเวลามาให้เกษตรกรดูนะครับผม
ครับ
ครับว่าต้องใช้ ระยะเวลานานขนาดไหน
ครับกี่
ก่อนที่เราจะผสมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ อืมนี่ครับคือนี่
การนับชั่วโมงผสม
ครับ อันนี้ก็คือวิธีการอ่าผสมวัว
ครับ
ก่อนผสมวัวครับผมที่อ่าอ่าจะได้มีประสิทธิภาพอีกอีกอีกอย่างหนึ่งครับจะได้มีประสิทธิภาพอีกขึ้นขึ้นมาอย่างหนึ่งครับผมครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ ก็เรียกว่าวันนี้ก็ได้ความรู้มากนะครับ ต้องขอขอบคุณ คุณลุงมากที่ให้ความรู้กับเกษตรกร นำเอาไปใช้ในฟาร์มตัวเองขอบคุณคุณลุงมากที่ให้ความกรุณา MC ฟาร์ม มาถ่ายทำนำความรู้ให้เกษตรกรนำไปใช้ในฟาร์มครับผมขอบคุณคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ